สวัสดีครับ ผมยังอยู่ที่วัดแก่งคอย อำเภอแก่งคอย จังหวัดสระบุรีนะครับ วันนี้จะพาไปเที่ยวชม ถ้ำนาคาวังพญานาคนะครับ ถ้ำจะอยู่ใต้องค์เจดีย์เหมือนเจดีย์อินแขวนตรงนู้นนะครับ ไปกันเลยครับ เดินลงเข้ามาในถ้ำนะครับ เดินตามทางลงเข้ามา อากาศข้างในเย็นสบายนะครับ เข้ามาก็จะเห็นพญานาคเลย ไปทางนี้ก่อนครับ พญานาคใหญ่มากนะครับ เป็นองค์พญานาคที่ตนใหญ่เลื้อยกายไปตามภายในบริเวณถ้ำนะครับ ถ้ำนี้ก็จะเป็นฝีมือมนุษย์สร้างขึ้นมานะครับ ประดิษฐ์ขึ้นมา ภายในถ้ำเย็นสบายนะครับ เย็นสบาย เพราะติดเครื่องปรับอากาศครับ ก็เดี๋ยวเดินดูรอบๆนะครับ รอบๆบริเวณภายในมีไฟส่องสว่างเป็นสีสันนะครับ หลายสีพญาเต่าทองนะครับ ตัวใหญ่ครับ เดินเข้าไปเรื่อยๆลอดไปลอดมานะครับ ก็จะมีนักท่องเที่ยวอยู่บ้างนะครับ พอสมควรมีไฟส่องสว่างนะครับ เป็นไฟสีหลากสี ตรงนี้ก็จะทำเป็นเหมือน จะว่าเหมือนน้ำพุหรือน้ำผุดก็ได้นะครับ ก็จะมีเสียงซาซา เดินต่อไปนะครับ มาทางด้านนี้บ้าง ทรายทองมา ถ้ำมหาสมบัตินะครับ ตรงนี้จะมี พญากุม ภา <laughs> จระเข้ครับ มีช่องตรงไหนเดี๋ยวส่องดูให้หมดครับ ก็เป็น <coughs> ถ้ำที่สร้างขึ้นโดยมนุษย์นะครับ ไม่ใช่ธรรมชาติ ช่องนี้ จะมีแบบนี้ เดี๋ยวเข้าไปดูว่าเราจะเจอสมบัติไหม ถ้ำมหาสมบัติ โอ้มีพญางูองค์ใหญ่เลยครับ นั่นไงสมบัติอยู่ตรงนี้เอง ทองคำแท่งเยอะแยะเลย ขอบคุณที่รับชมนะครับ ผมเจอสมบัติแล้ว สวัสดีครับ
อยู่ตรงไหนอะเก๋